How are you?
เอ็มไฟ
I'm fine นะคะสวัสดีกันยังสวัสดี
ส วัสดีค่ะคุณครู
อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้วันอะไรเอ่ย
วันพฤหัส
วันพฤหัสนั่งหัวแล้วเหรอคะอ่านะคะวันนี้วันพฤหัสบดีใช่ไหมคะในสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรเอ่ย
เสียงรอบตัว
เสียงรอบตัวเรามองรอบตัวเราที่มีเสียงไหมอ่าสิ่งอุปกรณ์เหล่านี้มันเกิดเสียงได้อย่างไรวันนี้เราไปเออเรามีกี่คนเรามีกี่คนหนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง ห้า
ห้าหก
หกเจ็ดแปดเก้าเก้า
อ่ะมีเก้าคนนะคะให้แบ่งกลุ่มสองกลุ่มนะคะ
ฉันเหลือกัน
กลุ่มละห้าคนตรงนี้เลยห้าคนหนึ่งกลุ่มและตรงนี้หนึ่งกลุ่มเป็นสี่คนนะคะเราจะได้สองกลุ่มอ่ะให้นักเรียนจัดโต๊ะเป็นกลุ่มค่ะอ่ะลุกเลยจัดโต๊ะเป็นกลุ่มค่ะลูก
ได้
อ่ะไปที่อะไร เทียบเออทำไมเก่งจังเลยใช่ค่ะอ่ะ
เลย
อ่ะนี่ติแล้วก็หลอดอะไรคะเอาอะไรคะเอาหลอดอ่ะเอาเลยค่ะ อ่ะเชิญค่ะอ่ะอีกคนนึงตัวแทนอ่ะนาทีนาทีเอาเลยคะเอาถุงอ่ะเชิญค่ะอ่ะทีนี้ให้ทุกคนในกลุ่มช่วยกันคิดช่วยกันคิดว่าเราจะทำเสียงยังไงอ่ะช่วยกันคิด ออกมานำเสนอให้เพื่อนฟังนะคะ
เราไปหักละ หักไปแบบนี้
อ่ะได้ยังได้ยังอ่ะกลุ่มที่หนึ่งอ่ะกลุ่มนี้ทำอะไรได้บ้าง ขวดทำยังไงให้มีเสียงขวดทำยังไงให้มีเสียงอ่ะขวดก่อนเริ่มจากขวดก่อน อะไรคะกลุ่มนี้เขาทำฟังเพื่อนก่อนลูกฟังเพื่อนก่อน อ่ะกลุ่มนี้ขวดทำให้มีเสียงทำยังไง เพื่อนทำยังไงบอกสิดีอ่ะทำยังไงยกทำที่อ่ะให้ยกทำ
ตี
โอ้เสียงดังไหมดังไหมคะเสียง กับเสียงที่กระทบกับมือเสียงไหนดังกว่ากัน เสียงกระทบด้วยกันกับโลหะกับโลหะเป็นเสียงดังใช่ไหมคะอ่ะต่อไปเมื่อกี้กุมภาเขาเขาทำไงให้เกิดเสียง นักเรียนฟังเสียงดังหรือค่อย ค่อยแต่คุณครูอยากให้ทำเสียงดังต้องทำยังไง มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
กอ
มีกลอง
ไก่ลำโพงนาฬิกา
ไก่ลำโพงนาฬิกา
นก
นก
ทะเล
ทะเล
ลำโพง
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปนะคะเมื่อเช้าที่เราทำรายงานไปนะคะ เสียง เสียงรอบตัวเราใช่ไหมคะเสียงแบ่งออกเป็นกี่ชนิดสองชนิดหนึ่งเสียงที่เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติสองเสียงที่เกิดขึ้นจากใครจากมนุษย์เมื่อเช้าที่ได้ทำรายงานแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆออกมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าเสียงที่เกิดจากธรรมชาติมีเสียงอะไรบ้างและเสียงที่เกิดจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเกิดจากอะไรบ้างอ่ะนาทีอ่ะนาทีออกมาพูดให้เพื่อนฟัง เสียงที่เกิดจากมนุษย์มีอะไรบ้างคะ บอกให้เพื่อนฟังเลยอะไรบ้าง ลำโพง ลำโพง วิทยุ มีกลองกีตาร์และเสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติมีอะไรบ้างคะ เสียงฟ้าผ่า เสียงฝนตกเสียงนกอ่ะนาทีเสียงนาฬิกาปลุกนะคะเสียงนาฬิกาปลุกใช่ป่ะเกิดจากธรรมชาติป่ะ เสียงนาฬิกาปลุกเกิดจากใคร จากมนุษย์